สวัสดีค่ะพบกับหมาแดงอีกแล้วนะคะกับช่องหมาแดง <coughs> ชาแนลหรือหมาแดงเจ็ดเจ็ดเก้านั่นเองนะคอแห้ง <coughs> คอแห้งคอแหบ ขอกินน้ำหน่อย <coughs> ก็มาเล่นเกมสายมูนะ สายมูนี่มีคนดูเยอะมากเลยคนดูสายมูเยอะ ก็จะมาล่าโบนัส bet หนึ่งร้อยทุนหนึ่งหมื่น ซื้อโบนัสไปที่เจ็ดพันห้าไป วัดกันเลยไม้เดียวไม้เดียวเปิดหนีเลยไหม อ่า แววเกลือนะเนี่ย อ่า แววเกลือนะเนี่ยวายไม่มาแบบเนี้ย วายไม่แตกแบบนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเห็นปะ ถ้าแววมันจะแตกนะมันจะมาคู่กันเลย วายอ่ะเออมันจะมาคู่กันแบบเนี้ย แล้วมันจะออกตัวเดียวกันด้วยแต่นี่ออกคนละตัวนี่คือแววไม่แตกเลย อ่าได้เปล่า เออเนี่ยมันจะแตกคู่แบบนี้ ปั๊บปั๊บ นี่แบบนี้ถึงจะแตก อ่า รางวัลก้อนโต ก้อนโตไปเลยครับผม อ่าดี จัดเลย อีกสามหมุนนะลูกพี่ ลูกพี่ขออีกสามหมุนครับ สวย วายแตกหรือเปล่า กระถางทูบปะเนี่ยอันนี้คืออะไรเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกอะไร ไปไปไปวายแตกหน่อยเจเจเป็นเจไปเป็นเจนั่นแหละวายแตกต่ออีกมา เออ เจ เค แตกต่อสวยนะ อีสวยช่องหนึ่งต้องลงมาแล้วปะอีสวยไม่ลงไม่เป็นไรนะตอนนี้ได้กำไรแล้วซื้อไปเจ็ดพันห้า ได้กำไรมาเก้าร้อยแล้วเรียบร้อยรางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตเล่นมาสองพันสี่นะ สวย ไป เอาเป็นสิบกลายเป็นสิบนั่นแหละ มีเป้า มีเป้าเป็นวายเป็นวาย เคไหลต่อ นั่นแหละสวยค่ะ ไม้นี้ถือว่าไม่แย่นะทุนหนึ่งหมื่นนะ ได้มาสี่พันก็หวานหวานนะ สำหรับใครที่พอใจในแค่นี้ก็พอแค่นี้นะทุกคนนะ สี่พันเยอะนะเว้ย สี่พันเยอะนะ มา ขอซ้ำอีกสักไม้แล้วกัน ว่าเจอว่าเจอ ว่าเจอมันมาดีก็ซ้ำอีกสักรอบนะไป ข้าวก็กินปั่นสล็อตก็ปั่นอืมสุดยอดจริงๆเลย อ่า อ่าวายแตกไหมเอ่ย ปั๊บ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 เอ้ยไม่แตก ไม้นี้มันอาจจะเอาคืนเราก็ได้นะเพราะว่าไม้ตะกี้มันให้เรามาสี่พันนะ มันอาจจะเอาคืนเราหมดเลยก็เป็นได้ ไม่น่าห้าวรูปเลยเจช่องสองช่องสามช่องสามเจช่องสาม ไม่มาว่ะขอไม่ได้แล้วว่ะรอบนี้ขอยากนิดหน่อย เฮ้ย ก็น่าเกลียดเกินถ้าได้ร้อยกว่าบาทอ่ะ เออไว้แตกคู่ไปเลย แตกคู่ตัวเดียวกันนั่นแหละสวยไว้แตกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เอ้ยจุบจุบ เอ้ยกำไรเว้ย กำไรว่ะ กำไรว่ะมาอีกคูณเข้าไปดี โอ้ สิบช่องหนึ่งไหมล่ะ อ่า รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไปเลย หมื่นหนึ่งอะ เบ็ดหนึ่งร้อยเอาว่ะเอาว่ะเกมนี้เอาว่ะ อ่าเรียบร้อยมันให้ ให้เยอะนะเว้ย ให้เยอะนะเนี่ย ไปต่อดีปะวะ ไปต่อดีไหมทุกคน คิดยังไงดีเนาะ คิดหนักนะเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะทุกคนเอาเป็นว่าไม่ไปต่อดีกว่านะไม่โลภดีกว่านะทุกคนนะรีบ รีบเพ่นรีบถอนรีบหนีเนาะ ไปไปไปแล้วไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บปัก